สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้นะคะเราจะมารับฟังเกี่ยวกับตัวอย่างคำสั่งไม่รับคำฟ้องกรณีที่เป็นกระบวนการยุติธรรมทางอาญากันค่ะ โดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณวาสนานินเพชรพนักงานคดีปกครองชำนาญการที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณไอซ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
จากที่เราเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวอย่างของคดีปกครองต่างๆในแต่ละประเภทคดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะเปลี่ยนแนวมาในคุยในส่วนของลักษณะของคำสั่งนะคะ เป็นคำสั่งเกี่ยวกับคำสั่งที่ไม่รับคำฟ้องนะคะ เพราะว่า ในส่วนนี้ก็เป็นการศึกษาในเกี่ยวกับคดีปกครองเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่า ในการที่เราจะเอาคดีอะไรมาฟ้องต่อศาล เราก็ต้องพิจารณานะคะว่าในเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นคดีปกครองโดยแท้หรือเปล่า ถ้าวันนี้เนี่ยเรารับฟังนะคะ ตัวอย่างคดีที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าอ๋อถ้าเป็นลักษณะคดีที่ เข้าตัวอย่างดังต่อไปนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง แต่เราจะรู้ได้ว่า ถ้าเกิดมูลเหตุหรือข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นหรือส่วนที่เป็นคดีพิพาทที่เกิดขึ้น เป็นในลักษณะของเรื่อง กระบวนการยุติธรรมทางอาญาจะต้องไปดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลใดก็เป็นในส่วนของเขตอำนาจศาลไปนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการไม่เสียเวลาหากทางผู้ฟัง มีปัญหาหรือว่าประสบปัญหาที่เกี่ยวกับลักษณะคดีประเภทนี้ก็จะได้ทราบได้เลยว่า คดีประเภทนี้นะไม่สามารถที่จะมาฟ้องต่อศาลปกครองได้นะคะ
จริงๆเนี่ยคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆนะคะแต่พอหลังจากที่ได้ฟังแบบการยกตัวอย่างในหลายๆคดีในหลายๆประเภทเนี่ย
ค่ะ
ก็แบบถึงบางอ้อเลยค่ะคุณวาสนาเพราะว่า คือเหมือนพอมันใกล้ตัวแต่ว่าเราไม่รู้เนาะทีนี้พอรู้ปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเริ่มไปหาแล้วเอ๊ะดูซิข้างๆเนี่ยมันเกี่ยวกับฉันหรือเปล่านะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แบบว่าข้างๆเนี่ยคุณละเมิดสิทธิ์หรือเปล่า
ค่ะ
คุณใช้สิทธิ์ของคุณมันเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้มันก็เหมือนกับว่าจริงๆอ่ะของเราเนี่ยจะด้วยความที่เป็นคนไทย ก็จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะถ้อยทีถ้อยอาศัย แต่ว่าคราวนี้พออย่างที่บอกเขาทะเลาะกันขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยก็มีปัญหาขึ้นมาได้มีเป็นคดีขึ้นมาก็ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เขาตระหนักเรื่องพวกนี้มากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูในตัวอย่างคดีแรกนะคะ คดีแรกเนี่ยจะเป็น คำสั่งของศาลปกครองสูงสุดนะคะที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ผู้ฟ้องคดีนะคะ เป็นทางผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิครอบครองแล้วก็ทำประโยชน์ในที่ดินนะคะ ในเขตอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ ก็คือโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ค่ะ
โดยที่ทางผู้ฟ้องคดีนะคะ เขามาฟ้องหน่วยงานทางปกครองนะคะ
ค่ะ
ก็คือผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และสิ่งแวดล้อมนะคะ ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองจะเป็นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืช และส่วนผู้ถูกฟ้องคดีที่สามจะเป็นอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ คือผู้ฟ้องคดีเนี่ยอ้างว่าหน่วยงานทางปกครองนะคะ กระทำการไม่ชอบนะคะ เนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืชนะคะ ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเนี่ยเขาได้ไปแจ้งความนะคะเขาแจ้งความที่สถานีตำรวจนะแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนี่แหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่ที่สอบที่สถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียวนะคะ ว่าตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาไปบุกรุกพื้นที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติทับลาน
ค่ะ
นะคะ โดยไม่ชอบนะคะ ทั้งทั้งที่ที่ดินพิพาทเนี่ยไม่ถือเป็นที่ป่า อันนี้ตามคำกล่าวอ้างของผู้ฟ้องคดีนะเขาก็กล่าวอ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ที่ผู้ฟ้องคดีเขาอยู่เนี่ยไม่ถือว่าเป็นพื้นที่ป่าตามพรบป่าไม้
ค่ะ
พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะคะ แล้วก็ไม่สามารถกำหนดให้เป็นเขตอุทยานแห่งชาติตามพรบอุทยานแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่ ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ ที่เป็นมูลเหตุที่เขามาฟ้องนะคะ
ค่ะ
ตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาก็มองว่าเขาไม่ได้บุกรุกพื้นที่ดังกล่าวนะคะ
อืม
การที่กำหนดพื้นที่อุทยานของที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างว่าเขามีการทำให้ผู้ฟ้องคดีบุกรุกเนี่ยก็ไม่ได้มีการออกเป็นพระราชกฤษฎีกานะคะ โดยไม่ได้กำหนดปักหลักเขตกำหนดพื้นที่นะคะ ตัวผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นประชาชนก็ไม่ทราบนะคะว่าเขตพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขตป่าหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
จึงทำให้เขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าพื้นที่บริเวณไหนนะคะ เป็นเขตป่า พื้นที่บริเวณไหนเป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะคะ โดยคำกล่าวอ้างของผู้ฟ้องคดีเนี่ย นอกจากนี้เขาก็ยังกล่าวอ้างว่าคำร้องทุกข์นะคะ ของตัวเจ้าหน้าที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเนี่ย ก็ไม่ได้พูดชัดเจน หรือไม่ได้ระบุชัดแจ้งว่าตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาบุกรุกที่ดินตามกฎหมายไหนนะคะ จึงลักษณะการร้องทุกข์ก็จะเป็นลักษณะของการแบบเหมือนร้องทุกข์แบบเคลือบคลุมนะคะ คือแบบไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มองว่านะคะ การกระทำของเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ของหน่วยงานเนี่ย เป็นการกระทำที่นอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ แล้วก็เลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม คุณไอซ์ฟังดูแล้วรู้สึกว่ามันดู ก็ค่อนที่จะเป็นเหมือนจะเป็นคำสั่งทางปกครองได้ไหม
อืมมันก็กึ่งกึ่ง
อ่ะเพราะว่าพอฟังฟังดูแล้วเหมือนเป็นคล้ายๆลักษณะของการ เอ๊ะมันจะเป็นคำสั่งหรือเปล่านะหรือมันเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายหรือเปล่านะอย่างถ้าสมมติเราเราเคยพูดกันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เอ่อการใช้อำนาจทางปกครองก็ต้องดูว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็
ค่ะ
ที่แน่นอนนะเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายอยู่แล้วแต่นะคะอย่างกรณีนี้นะคะผู้ฟ้องคดีเขาก็มาขอให้ศาลปกครองนะคะฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ให้ทางผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสามนะคะถอนคำร้องทุกข์ที่ที่แจ้งความไว้ที่โรงพักหรือสถานีตำรวจนะคะ แล้วก็ ทำให้ ขอให้ถอนคำร้องทุกข์แล้วก็ให้ถือว่าคำร้องทุกข์ดังกล่าวเนี่ยไม่มีผลกับผู้ฟ้องคดีก็คือเหมือนกับว่าไม่ไม่เคยโดนร้องทุกข์ในเรื่องดังกล่าวเพราะว่าเขาไม่ผิดอะไรทำนองนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ยังขอห้ามไม่ให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสามซึ่งเป็นหน่วยงานเนี่ยมารบกวนการครอบครองที่ดินดังกล่าวของผู้ฟ้องคดีด้วยเห็นไหมคะลักษณะ คือเหมือนกับว่าอย่าอย่ามายุ่งกับ
อืม
ที่ดินตรงนี้นะเพราะว่ามันไม่ใช่เขตป่านะอะไรเงี้ยเขาก็กล่าวอ้างไป
ค่ะ
คราวนี้ในกรณีนี้นะคะศาลท่านพิเคราะห์นะคะเห็นว่า แม้ตัวผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่สองนะคะจะเป็นหน่วยงานนะคะเป็นเงื่อนไขแล้วนะเป็นเป็นเรื่องที่เกิดจากหน่วยงานทางปกครองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งแล้วก็ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองจะเป็นหน่วยงานทางปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเนี่ยจะถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะซึ่งก็จะเป็นตามคำนิยามของหน่วยงานทางปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อย่างที่เราเคยทราบไปบ้างแล้วในการที่พูดคุยถึงตัวอย่างคดีปกครองนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของการกระทำนะคะในเรื่องการแจ้งความร้องทุกข์นะคะดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการดำเนินคดีอาญานะกับผู้บุกรุกนะคะก็คือทางหน่วยงานเนี่ยเขาไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีอาญากับผู้บุกรุกซึ่งก็คือ ที่ที่เขาอ้างว่าผู้ฟ้องคดีบุกรุกกันนะคะ เป็นการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานซึ่งเป็นความผิดนะคะตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติมาตราสิบหกแล้วก็เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้มาตราห้าสิบสี่นะคะโดยมีการกำหนดโทษด้วยนะคะว่า คนที่ฝ่าฝืนจะได้รับโทษจำคุกแล้วก็ปรับนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฐานความผิดแล้วก็ มีการบทลงโทษตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ แล้วก็ในส่วนของพรบป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ด้วยนะคะซึ่งศาลท่านมองว่าเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งนะคะเป็นเพียงหนึ่งในขั้นตอนในการที่จะนำเอาตัวผู้กระทำความผิดก็คือเขาอ้างว่าผู้ฟ้องคดีใช่ไหมคะกระทำความผิดเป็นขั้นตอนแค่นำตัวผู้กระทำความผิดทางอาญาเนี่ยมาลงโทษนะคะโดยเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะคะ ดังนั้นเนี่ยความเดือดร้อนหรือว่าความเสียหายที่ทางผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างว่าเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่นะคะของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเขาไปร้องทุกข์ต่อตำรวจหรือพนักงานสอบสวนนะคะ ว่าตัวผู้ฟ้องคดีเองเนี่ยบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ย มันเป็นการ เกิดความเดือดร้อนหรือเสียหายที่เกิดจากการถูกดำเนินคดีอาญา
อืม
ใช่ไหมคะ ดูง่ายๆค่ะ ถ้า มันมีบทลงโทษ
ค่ะ
เบื้องต้นเลยถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับมีโทษในการจำคุกหรือปรับอย่างเงี้ย พิจารณาในเบื้องต้นเลยเพราะว่ากฎหมายปกครองเรา ไม่ได้ไม่ได้มีในการเรื่องเรื่องโทษ เว้นแต่ว่าจะเป็นโทษทางวินัยอะไรก็ว่านไป
ค่ะ
นะคะ แต่อันนี้จะเป็นโทษในทางอาญา
ค่ะ
นะคะ ก็คือถ้าจำคุกอะไรเงี้ยชัดเจนเลยนะคะ ปรับอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นโทษตามที่ประมวลกฎหมายวิธีความความอาญากำหนดไว้นะคะ ดังนั้นนะคะ ศาลนั้นจึงเห็นว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นผลมาจากการใช้อำนาจทางปกครอง หรือว่าการดำเนินกิจการทางปกครองของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามซึ่งเป็นหน่วยงานแต่อย่างใดนะคะ คดีดังกล่าวนะคะจึงไม่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนะคะที่จะมีคำพิพากษาหรือว่ามีคำสั่งได้นะคะ ก็คือไม่ใช่คดีปกครองตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะคะ ดังนั้นเนี่ยคดีนี้ศาลจึงไม่อาจรับคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณาได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแรกนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ อย่างอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่า คดีแรกเนี่ยนอกจากนี้ยังมีคำขอในส่วนที่ขอห้ามนะ ห้ามตัวผู้ถูกฟ้องคดีที่สามนะคะ รบกวนความสงบสุขของผู้ฟ้องคดีด้วยนะคะ ก็คือในส่วนนี้เนี่ยนะคะ ข้อเท็จจริงปรากฏว่าการที่เจ้าหน้าที่นะคะ เขาเพียงแต่ไปดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์นะคะ กล่าวหาว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยบุกรุกตามกฎหมายที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ โดยที่ข้อเท็จจริงในส่วนนี้ยังไม่ปรากฏว่าได้มีการออกคำสั่ง ให้ผู้ฟ้องคดีเขาทำลายหรือถอนสิ่งปลูกสร้างที่เขาสร้างอยู่ในออกไปจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลาน นะคะ ก็จึงยังถือว่าไม่อาจ ถือได้ว่าตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะคะ โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จากการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสามนะคะ ในส่วนนี้ก็ถือว่าทางผู้ฟ้องคดีเนี่ย ไม่ใช่ผู้เดือดร้อนเสียหายตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองด้วยนะคะ ในส่วนนี้ศาลก็ไม่อาจรับคำฟ้องในข้อนี้ของผู้ฟ้องคดีเอาไว้พิจารณาได้เช่นเดียวกัน ก็คือ เข้าใจว่าน่าจะ ทั้งสองส่วนนะคะว่าก็คือรับฟ้องไว้ไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ตัวอย่างต่อมานะคะเป็นคดีที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดนะคะที่ครสิบเอ็ดทับสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคดีที่คล้ายๆกันกับคดีแรกนะคะ อันนี้ก็จะมีการฟ้องนะคะ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาอ้างว่าเขาได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะคะ จากการกระทำของ เจ้าหน้าที่ของรัฐ เห็นไหม พอฟังเบื้องต้นแล้ว อ้าว เจ้าหน้าที่ของรัฐทำแล้ว
ค่ะ
แบบคิดเบื้องต้นเลยว่า อ้าว เป็นคดีปกครองหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอคดีปกครองเนี่ย พอเห็นเป็นตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือว่าหน่วยงานทางปกครองเราก็เอ๊ะแล้วว่าต้องมาศาลปกครองแน่ๆนะคะ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้อย่างที่บอกว่าการพิจารณาว่าเป็นการใช้อำนาจทางปกครองหรือเปล่าเนี่ย มันก็ต้องดู หลายๆเงื่อนไขด้วยนะคะ ในส่วนนี้เขามีการฟ้องเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ แล้วก็มีการฟ้องสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ รวมถึงฟ้องสำนักงานอัยการจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ เป็นผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสามรายนะคะ เขาอ้างว่านะคะ ผู้ฟ้องคดีอ้างว่า ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสามนะ เขาใช้ดุลพินิจในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยระบุมาด้วยนะ ว่าเป็นการใช้ดุลพินิจในการดำเนินคดีอาญากับผู้ฟ้องคดีโดยไม่สุจริตนะคะ
ค่ะ
โดยที่มีการ แยกสำนวนคดีนะคะ ออกจากกัน คือผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขามองว่า คือเวลา คดีเวลาแยกสำนวนนะคะคุณไอซ์เขาก็ต้องพิจารณาแยกกันเป็นรายคดี สมมติถ้าไม่ได้รวมอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คราวนี้สมมติว่าคุณไอซ์มี ไปเห็นว่ามีการฟ้องคดีเนี่ยแยกเป็นสามคดีเท่ากับว่าต้อง มาพิจารณาคดีต่อศาลทีละคดีคดีอะไรเงี้ย ทางตัวผู้ฟ้องเขาก็มองว่า ตัวหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเขามีเจตนาที่จะกลั่นแกล้งผู้ฟ้องคดีนะ เขาอ้างด้วยนะคะว่าเป็นการใช้เทคนิคกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยก็ชัดเจนนะ ก็ยังนะ
อืม
เป็นเครื่องมือในการที่จะให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ย คือผู้ฟ้องคดีเขามีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เขาก็อ้างว่าเนี่ยเขาจะต้องเดินทางนะคะ จากบ้านเนี่ยคือนครศรีธรรมราชไปที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่หลายครั้งนะคะ เป็นการสร้างความเดือดร้อนนะ เพราะว่าการเดินทางแต่ละครั้งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ผู้ฟ้องเขาก็มองว่า
ค่ะ
เขาเนี่ยต้องได้รับความเดือดร้อนจากการเดินทางไปขึ้นศาลหลายครั้ง แล้วก็ไกลด้วยนะคะ ขอให้ศาลนะคะ มีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ทางผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสามเนี่ยดำเนินคดีอาญาดังกล่าว โดยรวมสำนวนคดีนะคะ ก็คือรวมไว้เป็นสำนวนคดีเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้กำหนดให้พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อเป็นผู้รับผิดชอบสำนวนคดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นกรณีที่มีนายพอพานนะคะ ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ได้มีการมอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่ของ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งนะคะ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าพนักงานสอบสวนในคดีอาญา ในข้อหาฐานหมิ่นประมาท แล้วก็ดูหมิ่นเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเนี่ยที่ได้รับมอบหมายจากนายพอพานนะคะ ก็ได้ดำเนินการตามคำสั่งโดยการที่ไปร้องทุกข์นะคะ กรณีดังกล่าวนะคะเป็นเรื่องของการใช้สิทธิ์นะคะในฐานะผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะคะ เป็นกรณีที่ไม่ใช่เป็นการใช้อำนาจทางปกครองหรือว่าการดำเนินกิจการทางปกครองนะคะ ส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีนะคะ รับเรื่องนะคะ ก็คือหมายถึงว่าตัวสถานีตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยรับเรื่องมานะคะจากการกล่าวโทษของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็มีการสอบสวนความผิดทางอาญาหรือว่าเห็นควรจะดำเนินการฟ้องหรือไม่ฟ้องก็เป็นการกระบวนการดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะคะ ถือว่าเป็นขั้นตอนและวิธีการที่ เป็นไปตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากำหนดไว้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องเฉพาะเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะคะศาลท่านหนึ่งมองว่าข้อพิพาทในส่วนนี้เรื่องนี้นะคะไม่ใช่ คดีพิพาทหรือว่าไม่ใช่คดีปกครองที่จะอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตราเก้า วรรคหนึ่งนะคะแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองเช่นเดียวกันนะคะก็อันนี้ก็ลักษณะ
ค่ะ
จะดูไม่ยากเพราะว่าถ้าเป็นอย่างที่ที่ดิฉันบอกคุณไอไว้ว่าถ้าเป็นลักษณะของการ จำคุกปรับกักขังริบทรัพย์สินประหารชีวิตเนี่ยเป็นโทษทางอาญานะคะตามที่
ค่ะ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยกำหนดไว้ในฐานความผิดที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความผิดทางอาญานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความผิดทางอาญาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะอย่างที่ดูตัวอย่างนะคะอย่างคดีแรกก็จะเป็นตามพรบ อุทยานแห่งชาติพรบป่าไม้นะคะ ก็คือในส่วนของคดีอาญาเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเฉพาะความผิดตามที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายอาญานะคะว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่นเห็นไหมคะ ฆ่าคนตายลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ที่เป็นเป็นความผิดทางอาญาชัดเจนนะคะนอกจากนี้มันก็ยังมีความผิดตามพรบต่างๆที่เขากำหนดโทษไว้อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกฎหมาย อย่างเช่นพรบอุทยานแห่งชาติพรบป่าไม้เขาก็จะมีการกำหนดโทษของผู้บุกรุกเขตป่าเขตอุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกรณีที่มีโทษทางอาญาเช่นเดียวกันนะคะก็ไม่ก็คือมันก็หลากหลายนะคะอันนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นคดีที่ไม่ได้เป็นคดีปกครองนะคะหากเป็นการใช้อำนาจในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ต่อมาเป็นตัวอย่างในคดีที่สามนะคะคดีนี้จะเป็นเรื่องของคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดนะคะที่ครสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมูลเหตุที่เกิดจากความเสียหายนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับสองคดีแรกนะคะก็คือการที่ เขามองว่าพนักงานสอบสวนไม่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะคะทำให้ผู้ฟ้องคดีและก็คู่กรณีที่มีการประสบอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันเนี่ยนะคะ เขาอ้างว่าทำให้ตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยถูกคู่กรณีนะคะฟ้องเป็นคดีแพ่ง ต่อศาลแขวงราชบุรีนะคะ แล้วก็ฟ้องว่าทางพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ดำเนินการตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะคะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ คือกรณีนี้เนี่ยศาลท่านก็เห็นว่าอย่างชัดเจนอย่างที่บอกคุณไอซ์ไปว่านอกจากพรบต่างๆก็รวมถึงตัวพรบจราจรด้วยก็จะมีโทษทางอาญาด้วยใช่ไหมคะในส่วนนี้เนี่ยท่านศาลท่านก็มองว่าเป็นคดีพิพาทนะคะเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ก็จริงนะคะแต่มันเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเช่นเดียวกันนะคะกรณีนี้ก็จึงไม่ใช่คดีที่เป็นคดีที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งแห่งพรบจัดตั้งศาลปกครองเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวอย่างในคดีสุดท้ายนะคะคดีที่สี่นะคะคดีนี้นะคะจะเป็นการฟ้องนะคะผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาประกอบอาชีพทนายความนะเป็นนักกฎหมายนะคะผู้ฟ้องคดีอ้างว่านะคะนายนอหนูเป็นผู้เสียหายในคดีอาญานะคะได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ต่อร้อยตำรวจเอกจอจานนะคะซึ่งเป็นตำรวจหรือพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองนะคะแต่คราวนี้เมื่อระยะเวลาล่วงเลยกว่าสามสิบวันนะคะก็เกือบเดือนนะคะพนักงานสอบสวนดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ติดต่อหรือแจ้งความคืบหน้าในการสอบสวนให้ผู้ฟ้องคดีทราบนะคะผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาจึงมีหนังสือเหมือนกับว่าเป็นหนังสือสอบถามความคืบหน้าของคดีไปที่หัวหน้าพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจดังกล่าวนะคะแต่ก็ยังไม่ได้รับแจ้งความคืบหน้านะคะคราวนี้เนี่ยเคสเนี้ยจะต่างจากตัวอย่าง สองสาม คดีแรกนะคะที่ว่าเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบใช่ไหมแต่คดีเนี้ยก็อิงอิงคล้ายๆคดีปกครองเพราะว่าฟ้องละเลยนะเหมือนเหมือนฟ้องละเลยในคดีปกครองเลยแต่ว่าเผอิญว่าการกระทำนะคะผู้ฟ้องคดีเขาเห็นว่าการกระทำของพนักงานสอบสวนเป็นการละเลยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งหรือระเบียบหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะอันเป็นการจงใจหรือว่าประมาทเลินเล่อทำให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะคะต้องมีการติดตามสอบถามความคืบหน้าแล้วก็มีค่าเสียเวลาในการติดตามนะคะโดยใช้เงินไปประมาณ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
แปดพัน กว่าบาทนะคะโดยมาฟ้องขอให้ศาลปกครองนะคะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ทางผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งคดีนี้เขาฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อเป็นผู้บังคับบัญชานะคะให้ชำระค่าสินไหมทดแทนนะคะเป็นเงินประมาณ แปดพัน กว่าบาทที่ที่เขาอ้างว่าเขาเสียหายนะคะในเรื่องนี้ศาลท่านก็เห็นว่าการสอบสวนนะคะการสอบสวนของพนักงานสอบสวน ก็เป็นเพียงขั้นตอนการใช้อำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ก็คล้ายๆกันกับ สองสาม คดีแรกนะคะ คือการที่ผู้ฟ้องคดีมาเรียกค่าเสียหายจากการที่พนักงานสอบสวน นะคะ ไม่แจ้งความคืบหน้าหรือสอบสวนช้านะคะ เป็นเรื่องการละเลยก็จริงแต่มันเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะคะ ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องค่าเสียหายที่สืบเนื่องมาจากการใช้อำนาจทางปกครอง หรือว่าการดำเนินกิจการทางปกครองแต่อย่างใดนะคะ อันนี้ศาลท่านพิเคราะห์อย่างนี้นะคะ คดีดังกล่าวเนี่ยจึงไม่ใช่คดีละเลยหรือเป็นจึงไม่ใช่คดีที่หน่วยงานทางปกครอง หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือว่าปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าโดยเกินสมควร แล้วก็ไม่ใช่คดีละเมิดนะคะ ที่จะ มาฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ด้วย เพราะว่าก็ถือว่าไม่ใช่การละเมิดจากการปฏิบัติหน้าที่ที่จะมีสิทธิ์ฟ้องคดีในส่วนของคดีปกครองนะคะแต่ว่าคดีนี้
ค่ะ
ก็ ศาลท่านพิเคราะห์ว่าไม่เป็นคดีที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตราเก้าวรรคหนึ่ง อนุสองแล้วก็อนุสามก็คืออนุสองก็คือละเลย แล้วก็อนุสามก็คือความรับผิดทางละเมิดที่เกิดจากการละเลยนะคะ ก็คือไม่ใช่คดีปกครอง ตามมาตราดังกล่าวนะคะ ในส่วนนี้ศาลท่านก็มีคำสั่งไม่รับคำฟ้อง แล้วก็ให้จำหน่ายคดีออกจากสารระบบความนะคะ ซึ่งซึ่งในส่วนนี้ศาลปกครองสูงสุดก็เห็นพ้องตามคำสั่งของศาลชั้นต้นนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่จะ เห็นละนะคะทำให้ทางผู้ฟังเนี่ยได้เห็น ภาพไม่มากก็น้อยนะคะ ว่ากระบวนการยุติธรรมทางอาญามันมีลักษณะนี้นะ แต่ว่าโดยจริงๆแล้วก็จะคล้ายๆกันในทุกคดี แต่ว่าแค่บางอันเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือน
ค่ะ
มาทางอิงอิงคดีปกครองนิดนึง เช่นอาจจะเป็นตัวเจ้าหน้าที่หรือเป็นคำเรียกใช่ไหมคะ เช่นอย่างคดีละเลยเอ๊ะหรือเปล่าอาจจะเข้าตามคดีปกครองหรือเปล่าเนี่ยก็จะเป็นก่อให้เกิดความสงสัยได้
ค่ะ
อันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะค่ะ ในวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
และสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณวาสนานินเพชรค่ะ พนักงานคดีปกครองชำนาญการนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง ห้าเก้า และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ